เมื่อวันอาทิตย์ที่ 24 มกราคม 2559 เวลา 4 นาฬิกา จังหวัด Khon Kaen ร่วมกับมหาวิทยาลัย Khon Kaen องค์กรภาครัฐและเอกชน ร่วมจัดการแข่งขัน Khon Kaen มาราธอนนานาชาติครั้งที่ 13 นักวิ่งจากทั่วโลกลงแข่งขันกว่า 40,000 คน โอกาสนี้ได้รับพระกรุณาจากพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ทรงร่วมแข่งขันฮาล์ฟมาราธอน ระยะทาง 21.10 กิโลเมตร อันถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งแก่ชาวจังหวัด Khon Kaen และมหาวิทยาลัย Khon Kaen โดยได้สร้างความปลื้มปิติอย่างทั่วหน้าแก่พสกนิกร โดยทรงร่วมแข่งขันด้วยพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแกร่ง ด้วยสถิติ 2 ชั่วโมง 1 นาที 58 วินาที ซึ่งสามารถทำลายสถิติของพระองค์เอง ที่ร่วมวิ่งรายการจอมบึงมาราธอน 2559 จังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมา ในการนี้นอกจากนักวิ่งได้เฝ้าชมพระบารมีอย่างใกล้ชิด ยังถือเป็นประวัติศาสตร์สำคัญแห่งการแข่งขัน Khon Kaen มาราธอนนานาชาติอีกครั้งหนึ่งสำหรับการจัดการแข่งขัน Khon Kaen มาราธอนนานาชาติครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 13 โดยมีการแข่งขัน 4 ประเภทได้แก่ มาราธอน 42.195 กิโลเมตร ฮาล์ฟมาราธอน 21.10 กิโลเมตร มินิมาราธอน 11.55 กิโลเมตร และประเภทเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ 4.5 กิโลเมตร ซึ่งมีเงินรางวัลรวม 2 ล้านบาท โดยผลปรากฏว่าผู้ชนะเลิศมาราธอนประเภททั่วไปชายได้แก่ อัลเบิร์ต คางกอร์ ชาวเคนยา ด้วยเวลา 2 ชั่วโมง 21 นาที 35 วินาที ได้รับเงินรางวัล 100,000 บาท พร้อมถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ชนะเลิศมาราธอนประเภททั่วไปหญิงได้แก่ ราเอล คาบาเด ชิฟเฟอรัล ด้วยเวลา 2 ชั่วโมง 49 นาที 17 วินาที ได้รับเงินรางวัล 50,000 บาท พร้อมถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ชนะเลิศฮาล์ฟมาราธอนประเภททั่วไปชายได้แก่ เฟรเซล ฮาร์ตฟราว ชาวเอธิโอเปีย ด้วยเวลา 1 ชั่วโมง 4 นาที 50 วินาที ได้รับเงินรางวัล 50,000 บาท พร้อมถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ผู้ชนะเลิศฮาล์ฟมาราธอนประเภททั่วไปหญิงได้แก่ เกรดดี้ เจฟเกรเชอร์ ชาวเคนยา ด้วยเวลา 1 ชั่วโมง 15 นาที 13 วินาที ได้รับเงินรางวัล 35,000 บาท พร้อมถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ผู้ชนะเลิศมินิมาราธอนประเภททั่วไปชายได้แก่ ฮิลลารี คิมชุมบา คิมมูไต ชาวเคนยา ด้วยเวลา 35 นาที 25 วินาที ได้รับเงินรางวัล 20,000 บาท พร้อมถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ผู้ชนะเลิศมินิมาราธอนประเภททั่วไปหญิงได้แก่ วิโอลาเจฟ เชอร์เชอร์คิมูไล ชาวเคนยา ด้วยเวลา 44 นาที 3 วินาที ได้รับเงินรางวัล 15,000 บาท พร้อมถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เมื่อวันที่ 25 มกราคม 2559 เวลา 7 นาฬิกา มหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยฝ่ายศิลปวัฒนธรรม สำนักวัฒนธรรม องค์การนักศึกษา ชมรมสมาธิและศีลธรรม และชมรมพุทธศาสตร์และประเพณี จัดพิธี วัฒนธรรมนำวิถี ตักบาตรนุ่งซิ่น วันศีลวันพระ ในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดร.กิติชัย ไตรรัตนสิริชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นประธานในพิธี ร่วมด้วยรองศาสตราจารย์ดร.นิยมวงศ์พงษ์คำ รองอธิการบดีฝ่ายศิลปวัฒนธรรมและชุมชนสัมพันธ์ คณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากรและนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น ร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ 552 รูป โดยมีพระราชปริยัติโสพล เจ้าอาวาสวัดหนองกุง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ ณ มณฑลพิธีสะพานขาวมหาวิทยาลัยขอนแก่น รองศาสตราจารย์ดร.กิติชัย ไตรรัตนสิริชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นกล่าวว่า พิธีตักบาตรเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยขอนแก่น ครบรอบ 52 ปี เป็นกิจกรรมที่ชาวมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ร่วมกันสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้ สังเกตว่าทางนักศึกษาและคณาจารย์ล้วนแต่งกายด้วยชุดพื้นเมือง ยิ่งเพิ่มความน่าจดจำและความงดงามที่เป็นเอกลักษณ์ของมหาวิทยาลัยที่มีความโดดเด่นในการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมอย่างยิ่งซึ่งการได้ร่วมกันบำเพ็ญกุศลด้วยการตักบาตรครั้งนี้ เพื่อน้อมนำบุญกุศลมาเป็นแรงยึดเหนี่ยวจิตใจในการดำเนินชีวิต สร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามเพื่อสังคมต่อไป อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น พร้อมด้วยคณะผู้บริหารบุคลากรและนักศึกษา ได้ร่วมเจริญพิธีเจริญพระพุทธมนต์และถวายภัตตาหารเช้า ณ บริเวณชั้นหนึ่ง อาคารสิริคุณากร เพื่อความเป็นสิริมงคล และอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับ โดยมีพระเถระและพระเกจิอาจารย์ชื่อดังร่วมเจริญพระพุทธมนต์